คุณเคยเป็นไหมครับ ปากบอกว่าได้ครับ ได้ค่ะ แต่ในใจตะโกนว่าไม่เอาเว้ย ผลลัพธ์คือคุณต้องแบกงานที่ไม่ใช่หน้าที่ ต้องไปปาร์ตี้ที่ไม่อยากไป หรือต้องให้ยืมเงินทั้งที่ตัวเองก็ตึง การเป็น yes man อาจทำให้คนชอบคุณในช่วงแรกครับ แต่เชื่อผมเถอะ ในระยะยาว คุณจะกลายเป็นของตายที่ไม่มีใครเกรงใจ วันนี้ SEC Shop จะมาสอนศิลปะขั้นสูง การปฏิเสธที่ทำให้คนฟังรู้สึกขอบคุณ และมองว่าคุณเป็นคนมีมาตรฐานสูง นี่คือทักษะที่ CEO ทุกคนต้องมีครับ ลองมองภาพตามผมนะครับ ถ้าเปรียบตัวคุณเป็นร้านค้า ร้านที่ใครขออะไรก็ให้ ใครชวนไปไหนก็ไป เหมือนร้านสะดวกซื้อที่เปิด 24 ชั่วโมง ของเยอะแต่ราคาถูก คนเข้าออกง่าย แต่ไม่ค่อยเห็นคุณค่า แต่คนที่มี wealth mindset เขาทำตัวเป็น luxury boutique ครับ ร้านแบรนด์เนมที่มีเวลาเปิดปิดชัดเจน สินค้ามีจำกัด limited edition เมื่อคุณกล้าพูดว่าไม่ หรือขอปฏิเสธ สิ่งที่คุณกำลังบอกโลกคือ เวลาของฉันมีค่า และฉันมีโฟกัสที่ชัดเจน ความลับคือ มนุษย์เรามีจิตวิทยาแปลกๆ ข้อหนึ่งครับ เรามักจะต้องการสิ่งที่เข้าถึงยาก เมื่อคุณปฏิเสธอย่างมีชั้นเชิง คุณไม่ได้กำลังผลักไสเขา แต่คุณกำลังสร้าง scarcity value หรือมูลค่าจากความขาดแคลนให้ตัวคุณเอง เพื่อนร่วมงานจะเกรงใจเวลาของคุณมากขึ้น ลูกค้าจะเคารพเงื่อนไขของคุณมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าคำว่า yes ของคุณมันแพงและมันมีความหมายจริง ๆ เทคนิคการปฏิเสธให้คนรัก หรือ the golden no มี 3 ข้อง่ายๆ ครับ ข้อ 1 the positive sandwich sandwich คำชม อย่าเริ่มด้วยคำว่าไม่ห้วนๆ ให้ประกบด้วยคำขอบคุณ ขนมปังแผ่นบนคือ ขอบคุณมากนะครับที่นึกถึงผม รู้สึกเป็นเกียรติมาก ไส้ตรงกลาง the no แต่ช่วงนี้ผมติดโปรเจกต์สำคัญที่ต้องโฟกัสเต็มที่เลยรับปากไม่ได้จริง ๆ ครับ ขนมปังแผ่นล่างคือ ไว้โอกาสหน้านะครับ หรือถ้ามีอะไรให้ช่วยแนะนำบอกได้เลยครับ ข้อ 2 reject the request not the person ปฏิเสธงานไม่ใช่คน ให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้เกลียดเขา แต่สถานการณ์มันไม่ได้จริง ๆ เช่น ฉันอยากไปกับเธอมากนะ แต่ตารางงานสัปดาห์นี้มันล็อกไว้หมดแล้วจริง ๆ ข้อ 3 offer an alternative เสนอทางเลือก นี่คือจุดที่ทำให้คนรักครับ ถ้าคุณทำไม่ได้ให้แนะนำคนอื่น หรือวิธีอื่นแทน เช่น ผมทำให้ไม่ได้ แต่ผมรู้จักน้องคนหนึ่งที่เก่งเรื่องนี้ ลองติดต่อเขาดูไหม ได้ช่วยเพื่อน ได้ช่วยงาน win-win ลองฝึกเริ่มจากเรื่องเล็กๆ วันนี้เลยครับ ถ้ามีใครชวนทำอะไร หรือขอให้ช่วยอะไรที่คุณไม่อยากทำ ให้ใช้สูตร ขอบคุณ บวกเหตุผลสั้นๆ ไม่ต้องอธิบายเยอะ บวกทางออกอื่น จำไว้ว่าคุณไม่ต้องขอโทษที่ดูแลเวลาของตัวเองครับ การปฏิเสธคือการปกป้องความฝันของคุณ ถ้าคุณไม่ปกป้องมัน ใครจะทำ ฝึกพูดไม่ให้เป็น แล้วชีวิตคุณจะใช่กว่าเดิมครับ ถ้าชอบเทคนิคจิตวิทยาการเงินแบบนี้ กดติดตาม SEC Shop ไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ